สวัสดีค่ะ น้ำท่วมวัดร่องเสือเต้น วัดสีน้ำเงินชื่อดังมวลน้ำซัดใหญ่ในประวัติศาสตร์ เชียงรายอ่วมน้ำท่วมวัดร่องเสือเต้น วัดสีน้ำเงินชื่อดังถูกมวลน้ำซัดท่วมใหญ่เป็นประวัติศาสตร์หลังน้ำทะลัก น้ำท่วมเชียงรายจากสถานการณ์ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่จังหวัดเชียงราย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนติดอยู่ในที่พักอาศัยไม่สามารถหนีน้ำท่วมได้ทัน เจ้าหน้าที่เร่งระดมกำลังเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ขณะที่ในสถานการณ์น้ำในแม่น้ำกกได้ไหลทะลักท่วมพื้นที่เทศบาลทำให้หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังทางด้านศาสนาอย่างเช่น วัดร่องเสือเต้นหรือวัดสีน้ำเงิน ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกได้ถูกน้ำเข้าท่วมแล้ว โดยล่าสุด สิบสอง กันยายน หกเจ็ด เพจ เฟซบุ๊ก ได้อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมวัดร่องเสือเต้น มวลน้ำได้ทะลักเข้าท่วมตัววัด โดยระบุว่าเมื่อเวลา หกนาฬิกา มวลน้ำได้ไหลทะลักเชี่ยวแรงอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณทีนิวค่ะ